สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องใบเฟิร์นนะคะ วันนี้มาวัดจ้า เอามาดูบรรยากาศ อันนี้ศาลากลางน้ำค่ะ ว่างเลยเดินแวะมาอยู่ ให้มาดูศาลากลางน้ำ บ้านเราเองค่ะ บ้านหนองตะขบจ้า ศาลากลางน้ำของเรา อืม บ้านเราเองจ้า อาดูบรรยากาศศาลากลางน้ำจ้ะ อืม หลังจากที่ฝนตกปรอยๆเด้อ ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ศาลากลางน้ำนะคะ บ้านหนองตะขบเราเองค่ะ บ้านหนองตะขบจ้า ศาลากลางน้ำค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังไม่มีงบเลยจ้า รองบอยู่ รองบอยู่ ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศกลางน้ำนะคะ บ้านหนองตะขบจ้า บ้านหนองตะขบค่ะ